โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์จัดงานวันไตโลกค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่คลินิกเบาหวานชั้น สอง อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ นายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดงานวันไตโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายแพทย์สุขเกษมอมรสุนทรอายุรแพทย์โรคไต หัวหน้ากลุ่มงานอายุรกรรม หัวหน้าศูนย์ไตเทียมโรงพยาบาลประจวบกล่าวรายงาน ร่วมด้วยนางอารยาภักษรหัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอก นางสาวลักษณ์สายหยุดทองพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้าตึกตาหูคอจมูก นางสาวกนิกาแสงสว่างเสรีกุลพยาบาลวิชาชีพชำนาญการประจำคลินิกเบาหวาน นางสาวปริศนาพฤชนะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานสุขศึกษาและประชาสัมพันธ์ เภสัชกรบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่กลุ่มงานโภชนศาสตร์ เจ้าหน้าที่กลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ผู้ป่วยและผู้มาใช้บริการภายในโรงพยาบาลเข้าร่วมนายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์กล่าวขอบคุณ ทีมสหสาขาวิชาชีพและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ที่ประสานความร่วมมือช่วยเหลือในการจัดกิจกรรมงานวันไตโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้จากสถานการณ์โรคไตเรื้อรัง จะเห็นได้ว่ามีจำนวนผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยพบว่าผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังรายใหม่ มีกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง อยู่ในจำนวนดังกล่าวด้วย ซึ่งจัดได้ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคไตเรื้อรังได้ในอนาคต หากผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูง ดูแลตัวเองได้ไม่ดีควบคุมโรคไม่ได้ ท้ายที่สุดการดำเนินของโรคจะสู่ระยะสุดท้าย และต้องฟอกเลือดหรือล้างไตทางช่องท้อง การหาแนวทางป้องกันผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง ไม่ให้กลายเป็นไตวายเรื้อรังเร็วเกินควร หรือชะลอความเสื่อมของไตจึงเป็นสิ่งสำคัญ ตนเองเชื่อมั่นว่าทุกคนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในวันนี้ จะได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้น มีความตระหนักใส่ใจในการดูแลตนเองมากยิ่งขึ้น สามารถสังเกตอาการผิดปกติต่างๆ และป้องกันความเสี่ยงได้ ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยร่วมกับการดูแลจากทีมสหสาขาวิชาชีพของโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ ด้านนายแพทย์สุขเกษมอมรสุนทรอายุรแพทย์โรคไต หัวหน้าศูนย์ไตเทียมกล่าวถึงความเป็นมาของการจัดกิจกรรมวันไตโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ โดยทั้งนี้องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู ได้กำหนดให้วันพฤหัสบดีในสัปดาห์ที่สองของเดือนมีนาคมของทุกปี เป็นวันไตโลก โดยมีคำขวัญรณรงค์คือตระหนักภัยใส่ใจไตป้องกันไว้เน้นกลุ่มเสี่ยง โดยหนึ่งในสิบของประชากรทั่วโลก มีการทำงานของไตผิดปกติ และพบว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณหนึ่งล้านคน มีสาเหตุมาจากการไม่เข้ารับการรักษาโรคไตวายเรื้อรัง สถานการณ์ของโรคไตเรื้อรังในประเทศไทยพบว่ามีจำนวนผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นปัญหาสาธารณสุขและมีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจของประเทศชาติเป็นอย่างมาก โดยสถานการณ์ของโรคไตเรื้อรังของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า มีผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด ราย มีผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังอยู่ระยะ สาม ถึงระยะ ห้า จำนวนทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ราย และผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังของโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ มีจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ราย มีผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะ สาม จำนวน แปดร้อยสามสิบเอ็ด ราย ระยะ สี่ จำนวน สองร้อยยี่สิบสอง ราย และระยะ ห้า ที่ต้องล้างไตมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ซึ่งในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังรายใหม่ พบว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิต สำหรับกิจกรรมจัดเสวนาให้ความรู้หัวข้อ ตระหนักภัยใส่ใจไตป้องกันไว้เน้นกลุ่มเสี่ยง นิทรรศการให้ความรู้อาหารรักไตรู้ทันการใช้ยา บริการตรวจคัดกรองความเสี่ยงของโรคไต บริการนวดฝ่าเท้า และยังให้ผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมตอบคำถามและรับของรางวัลอีกด้วย